สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ 67 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน 9 ไร่ 3 งาน 53 ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตาพยากรณ์นะครับ 12 ปีนักษัตรนะประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก่อนปีใหม่ นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะว่าดวงชะตา ทั้ง 12 ปีนักษัตรของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปให้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้คนที่เขากำลังมีความทุกข์ยังไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรดีนะเขาจะได้มาฟังคลิปของอาจารย์เขาจะได้ไปวางแผนชีวิตของเขาได้นะครับ จะได้เป็นความหวังนะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของคุณด้วยเช่นกันนะ โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างตอนช่วงต้นคลิปนะครับถ้าใครสนใจที่จะซื้อที่ดิน นะครับนะที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้เนี่ยก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะ แหมอาจารย์จะได้ค่าในหน้าบ้างนะ <laughs> แหม อันนี้ต่อมาอย่างรวดเร็วนะครับ จะมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวดกันเลยนะครับนะว่า ประจำในเดือนธันวาคมนี้นะครับชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะของคนที่เกิดในปีชวดนะครับ คือคนเกิดที่เกิดในปีชวดเนี่ยในเดือนธันวาคมนี้ คุณมีโอกาสที่ดี มีกินมีใช้ มีเงินมีทอง นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับ จะมีความสำเร็จเข้ามานะจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ดวงชะตาของคุณในด้านของการเงินการทองเนี่ยก็เริ่มที่จะเริ่มเดินดีขึ้นนะครับ และชะตาชีวิตของคุณเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ดวงคุณเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ นะถ้าจะมาพูดถึงในเรื่องของการงานนะครับว่าจะมีเข้ามาไหมก็มีเข้ามาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนเลยในดวงชะตาของคุณ นะครับการงานที่ดีนะคุณมีโอกาสได้เซ็นสัญญาธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณก็จะมีความสุขมีโอกาสได้กินของอร่อยๆนะครับและในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณเนี่ยดีในระดับหนึ่ง นะครับในดวงชะตาของคุณนะแต่ถ้าในด้านของสุขภาพเนี่ยนะครับในช่วงประมาณต้นเดือนนะครับธันวาคมก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงโรคเก่าจะกำเริบอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองเนี่ยให้ดีนะครับและในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เนี่ยนะบุตรบริวารของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก นะครับอาจจะหัวดื้อหัวรั้นนะครับคิดทำสิ่งไหนก็จะทำสิ่งนั้นสุดๆนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารด้วยส่วนในด้านของโชคลาภของคนที่เกิดในปีชวดนะครับถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่แล้วนะครับโชคลาภก็จะวิ่งเข้าหาคนที่เกิดในปีชวดนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลทิ้งไว้นิดนึง นะครับในเดือนธันวาคมนะคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ด้วยเช่นกันของคนที่เกิดในปีชวดนะครับมาพูดถึงดวงชะตาปีนักษัตรต่อมาเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในปีฉลูนะ คนเกิดในปีฉลูเนี่ยชะตาชีวิตของคุณในเดือนนี้เนี่ยนะก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึง นะครับขับรถขับราบนท้องถนนก็ต้องระมัดระวังนะอารมณ์และความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจอารมณ์บ่จอยความรักไม่ค่อยราบรื่นนะครับดวงชะตาบางคนเนี่ยนะมีเกณฑ์การเป็นเมียน้อยด้วยต้องระวังนะครับคนที่เกิดในปีฉลูความรักของคุณเนี่ยถือว่าไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะครับความรักก็ถือว่าลึกลับซับซ้อนนะในดวงชะตาของคุณนะครับส่วนในด้านของการงานเนี่ยนะครับการงานในช่วงนี้อาจจะพบกับความเสียหายได้ นะครับก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้มาก นะครับหรือทางที่ดีให้ควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีในช่วงเดือนนี้ของคนที่เกิดในปีฉลูนะครับเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยยังมีภาระความรับผิดชอบเนี่ยอีกเยอะแยะ นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็พยายามคบผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ดีที่สุดนะถ้าคุณไปคบกับคนที่อายุน้อยเนี่ยไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินในบ้านนะครับอาจจะเกิดความเสียหายหรืออาจจะมีเรื่องยุ่งๆที่เกิดในครอบครัวก็ได้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับส่วนในด้านของโชคลาภเนี่ยนะถือว่าคนเกิดในปีฉลูเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่ดีนะในด้านของโชคลาภ เพราะคุณจะมักสนใจในเรื่องของศาสตร์เร้นลับลี้ลับต่างๆนะครับเช่นไสยศาสตร์โหราศาสตร์พุทธศาสตร์นะแล้วก็คุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของเก่าของโบราณก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขอโชคลาภให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือได้เลยนะครับในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีฉลู นะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือศัตรูนะครับไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะเพราะฉะนั้นคุณพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะครับในดวงชะตาของคุณถ้าจะมาพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคนเกิดปีฉลูเนี่ยในช่วงเดือนในช่วงปีเนี้ยนะ สิ้นปีเนี้ยยังไม่ควรคาดหวังอะไรมากมายนะเกี่ยวข้องกับความรัก นะครับคุณก็ต้องรอไปประมาณปีหน้าก่อน นะถึงจะดีในดวงชะตาเรื่องความรักค่อยว่ากันนะถ้าคุณพบเจอใครก็แล้วแต่ในช่วงนี้ก็คุยคุยกันไปก่อนไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายนะครับนะในด้านของการเงินการทองเนี่ยคนเกิดปีฉลูเนี่ยนะครับคุณก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นนะครับที่ดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดคุณจะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายหาของคนที่เกิดในปีฉลูนะครับ ต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขานนะครับในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคือดวงชะตาคนที่เกิดในปีขานเนี่ยนะถือว่าคุณยังมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับสังคมโลกออนไลน์โซเชียลนะครับต่างๆนะแต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับก็อย่าประมาทในเรื่องของการใช้สื่อต่างๆนะครับและในด้านของการเงินการทองนะครับประมาณช่วงกลางเดือนธันวาไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เงินดีขึ้นสภาพคล่องทางด้านการเงินก็จะดีขึ้นนะในดวงชะตาของคุณ นะครับในด้านของโชคลาภเนี่ยบอกได้เลยมีมาเต็มนะครับโชคลาภเนี่ยคุณมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ประสบผลความสำเร็จอาจจะเริ่มตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนก็ได้หรือกลางเดือนธันวาก็ได้ ให้คนที่เกิดในปีขานได้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นิดนึงนะครับในเดือนธันวาคมนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะรวมถึงในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานนะครับกับเพศตรงข้ามหรือในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้น นะครับประสบผลความสำเร็จในด้านของความรักเนี่ยนะก็ถือว่าดีนะ คนรักคู่ครองก็จะนำสิ่งที่ดีๆหรือนำโชคลาภมาให้ก็ได้ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคนะคุณให้บุตรหรือลูกหลานคุณเนี่ยหรือคู่ครองคุณเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มา หรือคุณอาจจะเล่นเลขบ้านเลขรถนะครับเพราะคนเกิดปีขานในเดือนธันวาคมนี้ให้เล่นเลขบ้านเลขรถมีโอกาสที่จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จรวยกันเลยนะครับในทีนี้เลยนะ และโดยชะตาคนที่เกิดในปีขานเนี่ยนะครับในเดือนนี้ถ้าคุณต้องการนะที่จะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนไกลหรือต่างประเทศบอกได้เลยมีโอกาสที่ดีจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาของคุณนะ และสิ่งที่คนเกิดปีขานต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตาในเดือนนี้ก็ปัญหาเก่าๆนะคุณก็น่าจะรู้ว่าปัญหาเก่าๆมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับอาจจะมาสร้างความเสียหายกับคุณได้นะ ต่อมาเลยครับมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตรปีเถาะนะครับประจำเดือนธันวาคมนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยนะในตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ จนถึงกลางเดือนให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพไว้นิดนึงโรคเก่าจะกำเริบอาจจะมีแรงกดดันมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพนะแต่พอประมาณกลางเดือนธันวาไปแล้วชะตาชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับรวมถึงในด้านของการงานเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับสมัครงานก็มีโอกาสได้งานนะครับหรือใครที่กำลังรอคอยงานอยู่เนี่ยก็จะมีงานเข้ามาให้คุณทำดี นะครับแต่คุณมีโอกาสได้จะมีเงินมีทองสามารถฉลองปีใหม่ได้นะของคนที่เกิดในปีเถาะนะครับและดวงชะตาของคนรักคู่ครองเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้กับคนที่เกิดในปีเถาะได้นะครับและดวงคุณมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญา นิติกรรมธุรกรรมต่างๆในด้านของการงานในเดือนนี้ด้วย นะส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยนะครับถือว่ายังมีทั้งรายรับรายจ่ายเข้ามานะครับรายจ่ายคุณก็มากอะนะรายรับก็มีเข้ามาก็ยังดีนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้มาเนี่ยก็ถือว่าจะได้จากงานเข้ามานะครับขอให้คุณทำงานให้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จนะคนที่เกิดในปีเถาะนะครับและการงานอาชีพไหนล่ะที่โดดเด่นนะครับของคนที่เกิดในปีเถาะนะครับเกี่ยวข้องกับงานข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะเกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับสื่อสารต่างๆได้หมดเลยของกินของใช้ของสวยของงามโอ้ยดีมาก นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานของคุณเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะนะครับในช่วงเดือนนี้คนเกิดปีเถาะคุณจะเป็นคนที่รักในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะฉะนั้นลุยงานให้เต็มที่นะครับเงินตามมาแน่นอนนะต่อมาเลยครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนะว่าดวงคุณในเดือนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถือว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจ นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการลงทุนก็ได้นะครับคุณอาจจะมีความลังเลอยู่นะและถ้าคุณถามว่าเอ๊ะการลงทุนนี้จะดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ตอบให้คุณอย่างเต็มที่เลยคนเกิดปีมะโรงคนเกิดปีมะโรงเนี่ยนะดวงคุณเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้ว นะครับการลงทุนของคุณเนี่ยจะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จมีเครดิตชื่อเสียงในดวงชะตานะครับเป็นที่ยอมรับในสังคมนะอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณสามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้อันนี้ถือว่าดีมากเลยในดวงชะตาและคุณจะมีความสุขในครอบครัวนะครับแต่สิ่งที่คนเกิดปีมะโรงต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคาดหวังมากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณมีโอกาสพลิกผันได้เสมอ นะทำให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญานู่นนั่นเสร็จแล้วก็ปล่อยไป 50-50 ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายนักทำให้ดีที่สุดนะครับถ้าจะมาพูดถึงในด้านของความรักของคุณเนี่ยถือว่าคู่ครองจะช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะครับคนเกิดปีมะโรงได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณนะครับและสิ่งที่คนที่เกิดในปีมะโรงต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับคือการไป การเดินทางหรือไปทำอะไรซึ่งเสี่ยงๆมากจนเกินไปเนี่ยอันนี้ไม่เป็นผลดีเลยในดวงชะตาของคุณ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดนึงนะครับหรืออุบัติเหตุอย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับแต่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์เป็นอย่างดีนะในช่วงนี้เนี่ยนะครับคนเกิดปีมะโรงต้องเชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณถึงจะดีนะครับแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงจะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตรปีมะเส็งนะครับว่าดวงของคุณในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับถือว่าดวงชะตาของคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล นะไปต่างถิ่นต่างแดนนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพไว้นิดนึงเพราะในเดือนนี้คนเกิดปีมะเส็งเนี่ยคุณอาจจะเดินทางบ่อยก็ได้อาจจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษก็ต้องอดทน นะครับและในเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรืออริศัตรูเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคุณได้สุดท้ายก็จะพ่ายแพ้ไปในดวงชะตาของคุณ นะครับคนเกิดปีมะเส็งคุณยังเป็นคนที่ศึกษาเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างเต็มที่ในเดือนนี้นะครับให้คุณซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลทิ้งไว้นิดนึง นะครับนะสักใบ2ใบอันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับถ้ายิ่งในช่วงของประมาณกลางเดือนจนถึง ปีใหม่ไปแล้วเนี่ยให้ซื้อทิ้งไว้เลยมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับและในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนักนะครับในดวงชะตาของคุณ นะในด้านของการเงินการทองเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะครับนู่นนี่นั่นการเงินก็ต้องระมัดระวังรวมถึงในเรื่องของบุตรและบริวารนะครับถ้าคนเกิดมีปีมะเส็งเนี่ยนะมีลูกนะหรือบุตรหลานซึ่งอายุยังน้อยๆเล็กๆอยู่อย่าปล่อยให้คลาดสายตาเป็นอันขาดเลยนะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยไม่สบายมีเรื่องสูญเสียพลาดได้ต้องระวังนะครับในดวงชะตาของคุณแล้วก็ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับซื้อมาขายไปคนเกิดปีมะเส็งคุณมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเป็นนายหน้าขายที่ดินจะสมหวังนะครับหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินประเภทนี้ได้รับส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นต่างๆโอนเข้าบัญชีก็ได้แหมถือว่าดีมากเลยนะจะมีความสุขมีเงินมีทองนะครับและอีกอย่างหนึ่งคุณมักจะฝันแม่นในช่วงที่คุณจะเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ด้วยนะครับของคนที่เกิดในปีมะเส็งนะถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ก็จำความฝันไว้ดีนะครับหรือถ้าฝันยิ่งถึงตัวเลขเนี่ยไปซื้อเลยนั่นแหละคือโชคลาภใหญ่ของคนที่เกิดในปีมะเส็งเลยนะครับและส่วนในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะครับคู่ครองก็ยังดูแลเอาใจใส่คุณดีนะครับในระดับหนึ่งนะต่อมาเลยนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียนะครับว่าในเดือนธันวาคมนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคืออย่างนี้ในด้านของการงานของคุณเนี่ยก็ยังมีปัญหาอุปสรรค นะครับมีแรงกดดันอยู่แต่พอประมาณช่วงกลางเดือนธันวาไปแล้วการงานคุณก็เริ่มจะกลับมาดีขึ้น นะครับเริ่มเดินหน้านะส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยนะครับสภาพคล่องทางด้านการเงินเนี่ยก็ยังถือว่าเรื่อยๆ นะครับในดวงชะตาและดวงคุณจะใส่ใจสนใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่สัญญาเจรจาต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของเพศตรงกันข้ามนะในด้านของคนรักคู่ครองเนี่ยก็จะช่วยเหลือด้านการงานคนเกิดปีมะเมียได้เป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตาของคุณในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆหรืออริศัตรูนะครับไม่สามารถทำอะไรคนเกิดปีมะเมียได้ในเดือนนี้ นะครับเพราะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ในเรื่องของ รายได้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยนะครับก็ยังมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับสุขภาพก็ต้องระวังในเรื่องของโรคกระดูกและฟัน นะครับก็ต้องตรวจเช็คสุขภาพเป็นระยะระยะเข้าไว้ดีที่สุด นะแล้วก็ในเรื่องของอริและศัตรูเนี่ยนะครับคือในช่วงนี้ดวงชะตาคนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูไว้นิดนึงนะครับจะดีในดวงชะตานะพอพ้นเดือนนี้ไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วถ้ามาพูดถึงในด้านของโชคลาภนะครับบอกได้เลยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่แล้วและได้เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในเดือนนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นิดนึงนะของคนที่เกิดในปีมะเมียนะครับต่อมาเลยนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตรปีมะแมนะครับ คือดวงชะตาคนเกิดปีมะแมเนี่ยนะ ถือว่าดวงคุณเนี่ยในเดือนธันวาคมนี้ ต้นดีปลายร้ายนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงการงานเนี่ยคุณจะได้ลาภและผลประโยชน์เข้ามานะครับไม่ว่าจะได้แบบไหนก็แล้วแต่นะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่คุณได้ลาภมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคตามมา เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในแนวลักษณะแบบทุกขลาภก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะครับและในช่วงเกณฑ์นี้ดวงคุณจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด อาจจะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับก็ต้องวางแผนที่เรื่องการเดินทางให้ดีนะครับถ้าคุณเดินทางไปแล้วเนี่ยถามว่าอาจจะเป็นโอกาสผลดีไหมคือถ้าจะเดินทางให้สำเร็จเนี่ยให้เดินทางหลังวันที่ 20 ไปแล้วดีที่สุดนะครับธันวาคมในดวงชะตาจะสมหวังถ้าคุณเดินทางในช่วงก่อนวันที่ 20 เนี่ยไม่ค่อยสมหวัง อาจจะมีแรงกดดันหรืออาจจะไม่เป็นไปตามเป้าก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับในด้านของการเงินการทองเนี่ยในเดือนนี้ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนในด้านของการเงินให้ดี นะครับแล้วถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยนะ แล้วมันดีไหมนะจ่ายไปแล้วมันดีไหมมันก็โอเคมีโอกาสแต่ว่ามันได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณทำอะไรก็แต่ก็ต้องด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ศึกษาให้ดีนะก่อนในดวงชะตาของคุณนะครับเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมีความเสี่ยงนะต่อมามาพูดถึงในด้านของความรักนะครับคือความรักก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของกรรมเก่าของคนที่เกิดในปีมะแมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องอย่าทะเลาะกันนะครับใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยกันนะครับอย่าใช้อารมณ์ไม่เป็นผลดีเลยนะแล้วถ้าจะมาพูดถึงในด้านของโชคลาภเนี่ยนะครับถือว่าโชคลาภของคุณเนี่ยมีเข้ามาอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภของคุณก็อาจจะได้จากในเรื่องของการงานก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือคุณอาจจะให้บุตรหรือลูกคุณเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มาให้ก็ได้ คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะพอได้มาเสร็จปุ๊บก็จ่ายรออยู่เลย <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ขอให้โชคดีนะครับนะมีโอกาสมีโชคลาภนะครับพอได้มาเสร็จปุ๊บก็มีรายจ่ายรออยู่นะโอเคนะครับต่อมามาพูดถึงคนที่เกิดในปีนักษัตรปีวอกกันเลยนะครับว่าดวงชะตาในเดือนธันวาคมนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานู่นนี่นั่น <coughs> นะครับคุณมีเกณฑ์การที่จะแต่งตัวดีขึ้นนะหรือดูแลในเรื่องของสุขภาพแต่ดวงชะตาคุณก็ต้องระมัดระวังผลข้างเคียงนิดนึง นะครับนู่นนี่นั่นก็ต้องศึกษาก่อนนะ ตรวจเช็คมากกว่า1หมอเข้าไว้ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนด้านของการเงินการทองเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับเกี่ยวข้องกับ บุตรและบริวารอย่างต่อเนื่องนู่นนี่นั่นนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะ ถ้าคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยคุณจะทำงานเกี่ยวข้องกับ ร้านอาหารต่างๆเป็นเชฟกระทะเหล็กเชฟกระทะทองแดงเนี่ยก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จสมหวังในดวงชะตาของคุณ นะครับและในเดือนนี้พยายามไหว้เจ้าที่เจ้าทางเข้าบ้านไหว้เจ้าที่ที่บ้านนิดนึง นะครับจะเป็นผลดีในดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จ นะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับเพราะดวงชะตาคนเกิดปีวอกเนี่ยในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นให้ขอตัวเลขโชคลาภจากเจ้าที่เจ้าทางเข้าไว้นะดีที่สุดในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านของความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีนะ ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากมายโดยเฉพาะคนโสด นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะก็ต้องพยายามอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุด ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยไม่สบายหรือสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะครับและดวงชะตาคนที่เกิดในปีวอกนะครับถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยนะแล้วมีกำหนดคลอดในช่วงเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การผ่าคลอดสูง นะครับบอกได้เลยในดวงชะตาของคุณก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับนะแต่บางทีถ้าคุณผ่าคลอดมาแล้วเนี่ยนะก็ลูกคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพนะครับมีโรคประจำตัวนะเพราะฉะนั้นถ้าคลอดออกมาแล้วให้พยายามยกให้เป็นลูกบุญธรรม ให้กับพระให้กับเจ้าเข้าไว้ดีที่สุดนะครับจะได้ป้องกันในเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากได้ในดวงชะตาของคุณนะครับต่อมาเลยครับจะมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตรปีละกากันเลยนะครับนะคนเกิดปีละกาเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นไหม นะครับเห็นหลายคนมาบอกอาจารย์ว่าโอ้อาจารย์ปีหน้าเนี่ยนะคนเกิดปีละกาเนี่ย ชงหนักโน่นนี่นั่นแหมชงก็ต้องอร่อยดีถูกไหม นะเพราะฉะนั้นคนเกิดปีละกาเนี่ยคุณก็ต้องทำบุญตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ทำบุญตั้งแต่เนิ่นๆเข้าไว้ดีที่สุดจะได้สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับนะคือถ้าเกณฑ์ดวงชะตาคุณจะมีปัญหาเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้วแหละนะครับในเรื่องของกรรมเก่านู่นนี่นั่นจังหวะวงรอบ นะครับคือดวงคุณในปัญหาก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ ทั้งตัวคุณเองและผู้ใหญ่ในบ้าน ระวังในเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากนะครับในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะหรืออาจจะมีรายจ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์สินด้วยนะครับนะแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะต้องหลังตรุษจีนปีหน้าไปก่อน นะถ้านับแบบจีนนะครับของไทยก็ประมาณหลังเมษาแหละนะ หลังสงกรานต์ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณติดตามคลิปดูดวงชะตาของอาจารย์ได้ทุกคลิปนะคุณจะได้ไประมัดระวังตัวของคุณได้นะครับไม่ว่าจะเป็นราศีหรือ12ปีนักษัตรก็แล้วแต่นะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะโดยชะตาคนเกิดปีละกาเนี่ยครับถือว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณยังมีเกณฑ์มีกินมีใช้อยู่ นะครับแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในด้านของการงานเนี่ยก็ยังมีภาระความรับผิดชอบอยู่ดีนะครับผู้ใหญ่ก็ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะครับรวมถึงในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน นะส่วนด้านการเงินการทองก็มีเกณฑ์การรายจ่ายในครอบครัวหมุนเวียนไปนู่นนี่นั่นนะครับในเดือนนี้เนี่ยนะการเงินของคนเกิดปีละกาเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้จำไว้ เงินคุณในช่วงนี้เนี่ยต้องเหนื่อยถึงจะได้ นะครับถ้าเงินใดก็แล้วแต่ได้มาแบบง่ายๆให้คุณคิดไว้เลยว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วต้องระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณ นะและในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยนะครับถือว่าคุณจะมีความสุขในครอบครัวด้วยเช่นกันคุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้าบ้านนะครับและในเดือนนี้สิ่งที่สำคัญเลยนะครับของคนที่เกิดในปีละกานะคุณจะต้องสายมูนะครับเพราะคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ที่ดีในดวงชะตา นะครับคือดวงชะตาคุณเนี่ยยังมีกินมีใช้ยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นพยายามเดินทางทำบุญเลยครับไปวัดนู้นวัดนี้ไปทำบุญไปหยอดตู้บริจาคนะไปสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่แถวนั้นน่ะได้ เพราะดวงคุณในเดือนนี้จะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตาของคุณนะ จะมีสิ่งที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางไปทำบุญเลยจะมีโชคลาภนะโอเคนะครับต่อมามาพูดถึงคนเกิดปีนักษัตรต่อมาเลยคนเกิดปีจอนะครับ คนเกิดปีจอในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยนะครับคือดวงชะตาของคุณเนี่ยยังมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจ นะมีปัญหาอุปสรรคโน่นนี่นั่นไม่ค่อยราบรื่นสักทีนึงรายจ่ายก็ยังมีอยู่ต่อเนื่อง นะครับความรักก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะแต่ในเดือนนี้ของคุณเนี่ยเริ่มมีโอกาสที่ดีนะครับ คุณจะมีความสำเร็จและจะเป็นที่ยอมรับในสังคมมีโอกาสได้พบเพื่อนเก่ามิตรเก่านะครับจะมีเครดิตที่ดีและคุณจะมีโชคลาภจากในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับสังคมโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ด้วยนะครับในดวงชะตาจะมีเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับในช่วงจังหวะนี้นะถ้าในด้านของการงานเนี่ยคุณมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับเพราะในเดือนนี้เนี่ยคุณเนี่ยเหนื่อยอยู่แล้ว นะครับแต่เหนื่อยแล้วดีนะเหนื่อยแล้วจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตานะครับถ้าคุณเดินทางติดต่องานไปนู่นไปนี่ไปนั่นพบสังคมเยอะ นะคุณมีโอกาสได้กินของอร่อยอร่อยนะพบสิ่งที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจโอ้ยดีมีความสุขนะครับการเงินถึงไม่จะมีเกณฑ์การรายจ่ายแต่คุณก็จะได้รับรายรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับในด้านของการงานหรือสิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไปแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับคนเกิดปีจอนะแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุดนะครับเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ของคนที่เกิดในปีจอนะครับในเรื่องของครอบครัวของคุณเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะบางคนก็มีโอกาสที่จะมีบ้านมีช่องให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การซ่อมแซมบ้านช่องก็ได้ในช่วงนี้นะครับถ้าในด้านของโชคลาภเนี่ยมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับดวงคุณจะได้โชคลาภทางด้านการเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีจอนะครับ โอเค ต่อมาเลยครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีกุลนะครับนั่นในเดือนธันวาคมนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคือดวงชะตาของคุณเนี่ยยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มุทะลุในช่วงนี้นะจะเป็นคนที่มีเส้นลางสังหรณ์เป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่ดีในด้านของการเงินการทองนะครับและในจังหวะในเดือนนี้คนเกิดปีกุลเนี่ยนะถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขนั้น อันนั้นแหละคือโชคลาภใหญ่ของคุณนะครับในดวงชะตาเลยนะ เพราะฉะนั้นทางด้านการเงินของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จในช่วงต้นเดือนอาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายหรืออาจจะได้เงินยังไม่ค่อยเต็มนะครับพอกลางเดือนไปแล้วในการเงินของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นสภาพคล่องก็จะดีขึ้นบริวารก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงนะครับในดวงชะตาของคุณและดวงคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนไกลนะได้เงินจากทางไกลนะครับแล้วก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินมักเป็นส่วนใหญ่ นะครับถ้าการเงินอาชีพที่จะนำเงินนำทองมาให้คุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทางสุขภาพของกินของใช้ของสวยของงาม นะครับแล้วดวงชะตาคุณเนี่ยจะได้เงินจากงานชัดเจนเลยนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำงานให้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จอย่าขี้เกียจนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะมาลายหายไปสิ้น นะอาริและศัตรูไม่สามารถทำอะไร คนที่เกิดในปีกุลได้ในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนเกิดปีกุลอย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่บ้านเฉยๆทำงานแล้วจะดีมีเงินมีทองเข้ามานะครับถ้ายิ่งเดินทางได้ยิ่งดีเลยในเรื่องของการงานนะครับโอเคนะอันนี้ครบแล้วนะครับทั้ง12ปีนักษัตรประจำเดือนธันวาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวคุณรอติดตามคลิปได้เลยนะครับดวง12ปีนักษัตรนะปี 2566 ชะตาชีวิตนะครับซึ่งอิทธิพลของดวงดาวมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งปีนี้ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับรอติดตามได้เลยนะครับที่ช่อง MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับให้กับอาจารย์เยอะๆนะจะได้ให้กับคนซึ่งเขากำลังมีความทุกข์อยู่ยังไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรดีจะมีความหวังไหมนะครับเขาจะได้ไปดูแล้วก็จะได้ไปวางแผนชีวิตของเขาได้ถูกต้องนะครับก็ถือว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลให้กับทั้ง12ปีนักษัตรด้วยเช่นกันนะครับนะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดขอบคุณให้กับอาจารย์ด้วยนะเพื่อสนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์นะครับตอนนี้แล้วแต่เลยนะขอให้รวยๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ